สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เคลียร์ปปช.จบแล้ว กองทัพอากาศใช้งบ 1,600,000 ส่งเสบินสหรัฐ สรุปซื้อเครื่องบิน 4,300 ล้าน เผยข้อมูลลับผบ.ทอ.ไฟเขียวใช้งบ 1,600,000 ส่งเจ้าหน้าที่ทหารระดับเสบินไปสหรัฐช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ ร่วมประชุมสรุปผลจัดซื้อเครื่องบินโจมตีเบา 8 ลำ วงเงิน 4,314 ล้าน กับเอกชนคู่สัญญา หลังก่อนหน้านี้สั่งให้เลื่อนไปก่อน รอรายงานสอบปปช.เสร็จก่อน ด้านนายทหารผู้ติดตามแจงอิศรา เคลียร์เรื่องยุติหมดแล้วถึงให้ไปได้ การจัดซื้อเครื่องบินโจมตีเบาจำนวน 8 เครื่อง พร้อมอุปกรณ์อะไหล่ระบบสนับสนุนการฝึก การฝึกอบรม และอุปกรณ์ที่จำเป็น รวมวงเงินกว่า 4,314 ล้าน 39,980 บาท 80 สตางค์ของกรมยุทธการทหารอากาศ กองทัพอากาศกำลังถูกจับตามองเมื่อสำนักข่าวอิศราได้รับการยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงในกองทัพอากาศว่าในช่วงกลางเดือนสิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาพลอากาศเอกแอร์บูล สุทธิวรรณผู้บัญชาการทหารอากาศได้แทงเรื่องในบันทึกข้อความแจ้งกำหนดการส่งข้าราชการกองทัพอากาศจำนวน 7 รายไปประชุมสรุปผลการซื้อเครื่องบินโจมตีเบาจำนวน 8 เครื่องดังกล่าวกับบริษัท Textron Aviation Defense LLC คู่สัญญาที่ประเทศสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 19-28 สิงหาคม 2564 ว่าเห็นควรเลื่อนการเดินทางออกไปก่อนจนกว่าการรายงานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.จะแล้วเสร็จแต่หลังจากนั้นพลอากาศเอกแอร์บูล สุทธิวรรณได้เปลี่ยนแปลงคำสั่งใหม่โดยแทงเรื่องรับในบันทึกรับทราบกำหนดการส่งข้าราชการทอ.จำนวน 7 รายไปประชุมสรุปผลการซื้อเครื่องบินโจมตีเบาจำนวน 8 เครื่องดังกล่าวตามเดิมผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอิศรารายงานว่าในช่วงเช้าวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ได้ติดต่อไปยังพลอากาศเอกแอร์บูล สุทธิวรรณ ผบ.ทอ.เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มีนายทหารผู้ติดตามรับสายพร้อมยืนยันว่าได้มีการอนุมัติให้ข้าราชการทอ.จำนวน 7 รายเดินทางไปประชุมสรุปผลการซื้อเครื่องบินโจมตีเบาจำนวน 8 เครื่องดังกล่าวที่สหรัฐอเมริกาตามช่วงวันเวลาดังกล่าวจริง เมื่อถามว่าทราบมาว่าผบ.ทอ.ได้สั่งการให้เลื่อนการเดินทางไปก่อนจนกว่าการรายงานของคณะกรรมการปปช.จะแล้วเสร็จนายทหารผู้ติดตามกล่าวว่าเรื่องนี้ได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนได้ข้อยุติเรียบร้อยแล้วถึงให้เดินทางไปได้ รายงานข่าวแจ้งว่าการส่งข้าราชการทอ.จำนวน 7 รายไปประชุมสรุปผลการซื้อเครื่องบินโจมตีเบาจำนวน 8 เครื่องกับบริษัท Textron Aviation Defense LLC คู่สัญญาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาดังกล่าวเดิมที่มีกำหนดการเดินทางไปในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม 2564 โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 1,724,300 บาทก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลามาเป็นช่วงวันที่ 19 ถึง 28 สิงหาคม 2564 และปรับลดงบประมาณลงมาอยู่ที่ 1,659,125 บาทสำหรับรายชื่อข้าราชการทหารทอ.จำนวน 7 รายที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจครั้งนี้เป็นระดับพลอากาศเอกตำแหน่งเสนาธิการทหารอากาศ 1 รายพลอากาศโทตำแหน่งรองเสนาธิการทหารอากาศ 1 รายที่เหลือเป็นยศนาวาอากาศเอก 4 รายและนาวาอากาศโท 1 รายส่วนกระบวนการจัดซื้อเครื่องบินโจมตีเบาจำนวน 8 เครื่องนั้นใช้วิธีเฉพาะเจาะจงโดยกรมยุทธการทหารอากาศประกาศรายชื่อผู้ชนะคือบริษัท Textron Aviation Defense LLC เป็นทางการเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2564 เสนอราคาเป็นเงินทั้งสิ้น 4,314,039,980 บาท 80 สตางค์รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีอื่นค่าขนส่งค่าจดทะเบียนและค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งปวงแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวอิสราอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ